อ้าว พ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลา มื้อนี้พามากินเมี่ยง อยู่บ้านเอิ้นเมี่ยงตำลำข่า ตำลำข่าแหมจ้ะ รู้จักบ่ กินกับบักถั่วแฮ บักถั่วแฮก็ออกสิแก่แล้วล่ะ ตำใส่บักพริกเม็ดเดียว เพราะว่าหยัง เพราะว่าลำข่ามันเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็มี <laughs> เมืองนอกเอามาฝากใบบักยม อยู่กรุงเทพฯมันบ่มีเด้อ ก็เลยได้เอามาแต่บ้าน เบิ่งเหี่ยวหมดละ โอ้ย น้ำลายแตก ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ มามามา กินได้บ่ล่ะ คือแก่แท้บักถั่วข้อย พู้น แก่คัก หอม หอมไปเลย ใส่บักขามอันนี้ บักขามอีหยังล่ะ บักขามหน่วย บักขามสดแหม ปกติเพิ่นจะใส่บักขามเปียกเนาะ หวานคือส้มแบบ กินบ่ได้แล้วล่ะเนี่ย อัน แม่บักยมข่อย เป็นแนวใหม่ไปแล้ว บักถั่วแฮม ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว ตำบ่หลายดอก ว่าให้ส้ม ส้ม ยำก็บ่ขาดบักถั่ว คักบ่ ตำลำข่า ใส่บักพริกหลายบ่ได้เด้ มันเผ็ด ว้าย ไปตำน้อยๆ กินหมดบ่หมดดอกนี่ ส้มๆ ยังบ่แล้ว เตะเข้าโกโลด หาเบิ่งหน่วยใดมันอ่อน บ่ค่อยได้ลงคลิปจ้ะ อาทิตย์ละเทื่อ อันผ่านแล้วมันก็เป็นแนวใหม่เนาะ อันผ่านแล้วมันก็เป็นขี้คร้านขี้คร้านดอก ส้มจี๊ดเลย ใบบักยมเหี่ยว หากินหน่วยมันอ่อน ซื้อมาแช่ตู้ไว้มันก็แก่ จักมื้อ 3-4 มื้อแล้วล่ะ แก่เลย แม่นบ่ แม่นอาทิตย์แล้วบ่ แก่เฉย ทั้งมือทั้งช้อนเนาะ ไงอ่ะ ส้ม บ่หลายเด้ ปกติอยู่บ้านเพิ่นสิตำใส่กระทง ใส่กระทงให้ผีกิน ตำข่า กินข้าวหอมมีเนาะ ส้ม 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 โอเคจ้า บ่ไหว บ่ไหว พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า มื้อนี้ไปแล้ว มาเพราะบ่ให้ลืมพี่หน้ากันซื่อๆ จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ